สวัสดีครับผมสวัสดีสวัสดีทุกท่านครับ นี่ผมจะพาทุเรียนมาดูทุเรียนเล็กครับที่ปลูกไว้กลางบ้านครับ ก็ตอนนี้ปลูกไว้ไม่นานที่นะครับ อายุการปลูกนี่ไม่ถึงหนึ่งปีแน่นอนครับแต่ว่าดูจากต้นแล้ว ใหญ่ไวครับใหญ่ไวมีการเจริญเติบโตแตกยอดที่ดีครับ ตอนนี้ผมปลูกนะครับที่กลางบ้านหน่อยนะครับแล้วก็ได้ นะครับทำการใส่ปุ๋ยไปแล้วก็ สองถึงสามรอบนะครับ ซื้อต้นพันธุ์ต้นโรยละร้อยห้าสิบบาทนะครับมาปลูก อ่าผ่านไปประมาณผมว่าไม่เกินหกเดือนครับ การเจริญเติบโตการแตกยอดดีมากครับ ตอนนี้สูงกว่าผมเนี่ยนะครับ ผมนี่สูงร้อยเจ็ดสิบกว่านะครับ ก็ตอนนี้ผมว่าร่องเม็ดไม่พลัดนะครับ น่าจะร่องเม็ดได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมใส่ปุ๋ยนะครับก็เป็นสูตร หกสามสามนะครับ นะครับนี่ผมใส่ปุ๋ยหกสามสาม นะครับ ใส่ไม่ต้องหมานะครับประมาณ สามจอนโต๊ะนะครับผมเรื่องเรื่องนึงกับมือที่ผมใส่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อ่าครับใบมีการกัดกินของแมลงกินปลีอ่องเปลียนะครับเล็กน้อยนะครับ แต่ต้นมีความสวยงามครับ ผมปลูกต้นทุเรียนบ้านไว้ด้วยนะครับนี่ครับ อันนี้เป็นเมล็ดทุเรียนบ้านนะครับปลูกไว้เพื่อที่จะทำรากเติมนะครับ แล้วก็ปลูกไว้ อ่า ปลอมกับตอนนี้นะครับ นี่ครับตอนนี้ก็ปลูกไว้ปลอมกันนะครับซื้อต้นปั้นต้นโรยอาทิตย์บานมาปลูกนะครับ แต่ตอนนี้อยู่ใต้ร่มเงาของมะม่วงนะครับ ก็หยด แตกดีเดินดีนะครับผมจ่ายปุ๋ยสูตร หกสามสามนะครับเพื่อนๆนี่ครับเพื่อนๆดูว่าหยดเดินดีครับ หกสามสามครับ สำหรับทุเรียนเล็กนะครับอายุการปลูกไม่ถึงหนึ่งปีนะครับผม ผมใส่อยู่นะครับ หยดแตกดีแตกสวยงามมาครับ นี่ครับหยดเดินดีครับ ก็เพื่อนๆใส่สูตรให้กันบ้างครับ อ่าเม้นมาติชมกันได้นะครับ ผมใส่ทุเรียนเล็กนะครับอายุการปลูกไม่ถึง หนึ่งปีที่นะครับก็มีการแตกยอดที่ดีนะครับในสูตรของ หกสามสามนะครับเพื่อนๆดูยอดนะครับปลายยอด อ่าครับ แล้วก็ตอนนี้อีกหนึ่งต้นครับ การปลูกนี่พร้อมกันนะครับ แต่ว่าเราใส่ปุ๋ย นะครับหกสามสามนะครับ เพื่อที่จะให้เขาแตกยอดไว้นะครับ สิบห้าวันผมใส่หนึ่งครั้งนะครับ การใส่ก็คือสามารถที่จะใส่ไกลๆใต้โคนได้เลยนะครับอกสามรามนะครับ อ่าใส่ไกลๆใต้โคนได้เลยนะครับแต่ถ้ายี่ห้าเจ็ดเจ็ดนี่เราต้องต้อยอ้างมานะครับในประมาณหกสิบเซนนะครับกับโคน อย่าใส่ติดเลยนะครับ นี่คือต้นที่ผมปลูกนะครับอายุปลูกไม่ถึงหนึ่งปีนะครับผมซื้อต้นปั้นต้นร้อยห้าสิบบาทมานะครับ แต่ถ้าเป็นต้นดานใหญ่นูนะครับไอ้นูได้มาเจ็ดเจ็ดนะครับ แต่นี่ครับพออายุเริ่มรักร่องปีกลึงร่องปีนะครับ พอได้มาเจ็ดเจ็ดนะครับ มันอยู่ในโรมเงาของมะพร้าวด้วยครับแล้วก็การแป้ของกิ่งนี่คือมันจะแป้ไปทางที่มีแสงอาทิตย์นะครับ ด้านนี้เป็นโรโมจะไม่ไปเลยครับ ตอนนู้เพิ่งปลูกครับตอนนู้เพิ่งปลูก ซื้อต้นรากูมาปลูกไว้ครับเริ่มก็แตกยอดแล้วครับ เริ่มแตกยอดแล้วครับ ปลูกไว้สักร่องเดือนได้แล้วครับนี่ครับ ปลูกไว้ร่องเดือนแล้วก็โดน เปียกินใบนะครับตอนนี้เริ่มแตกยอดแล้วครับ อันนี้เป็นต้นรากูนะครับซื้อมาต้นร้อยอาทิตย์ แต่ต้นที่ผมไอเอ็นอยู่ด้านนี้นะครับก็คือต้นปั้นที่ผมซื้อมาต้นร้อยห้าสิบบาทครับ อายุการปลูกก็ไม่ถึงหนึ่งปีครับแต่มีการแตกยอดที่ดีครับ โดยปุ๋ยสูตรอกรามรามครับ ห้องเปื่อนใจตัวไหนกันบ้างครับ คอมเมนต์ติชมมารับฟังรับชมกันได้นะครับ เดี๋ยวผมมีอีกต้นครับเดี๋ยวผมไปพาป้าไปดูต้นนู้นครับ ได้ ซื้อต้นปั้นต้นร้อยห้าสิบบาทมาเหมือนกันครับแต่ว่า อายุการปลูกจะจะแก่ว่าต้นนู้นประมาณสักสองเดือนครับ นี่ครับ ตอนนี้ใหญ่เร็วมากครับ การแตกยอดก็ช่วยครับ อ่านะครับการแตกยอดปลูกไว้ข้างบ้านครับไอ้นี่ข้างใจกล้าเลยครับ นะครับแต่ตอนนี้คือผม ใส่อกดำตามแล้วก็ อ่า จิบร่องอกครับตอนนี้นะครับนะ ก็มีการแตกยอดที่ดีกว่าตอนนู้นนิดนึงนะครับ นี่เลยครับแป๊บเดียวครับ เพราะว่าแตกยอดนะครับได้แตกยอดดีก็ต้องมีแสงอาทิตย์ที่ตึงกันครับ ตอนด้านนู้นอายุแก่กว่านะครับ ประมาณปีครึ่งครับที่เป็นอายุการปลูกแต่ว่าเป็น เปียจักรจันทร์กินยอดไปรอบนึงครับก็ทำการตัดยอดออกแล้วก็ทำทำใบไม้นะครับ ตอนนี้ร่องตอนนี้นะผมปลูกคูไว้ครับ น้ำบอกคนตกยักน้ำท่วมครับ ก็ตอนนึงเคยเป็นตบมาเลยก็รักษาให้ตอนนี้ก็ พยายามรักษาตบแล้วก็ทำไม้ครับ